สวัสดีครับ กับผมอดิศรเพียงเกษ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 1 สิงหาคม 2564 ใช้กฎหมายปิดปากประชาชน คือสัญญาณอับจนแก้ปัญหา หากผู้นำคนใดขาดศรัทธา เป็นหน้าที่ปวงประชาขับไล่เอ่ย ใช้กฎหมายปิดปากประชาชน คือสัญญาณอับจนแก้ปัญหา หากผู้นำคนใด ขาดศรัทธา เป็นหน้าที่ปวงประชาขับไล่เอ่ย ครับ เดี๋ยวนี้ ทุกๆคนออกมาแสดงความคิดเห็น ว่ารัฐบาลชุดนี้โดยคุณประยุทธ์จันทร์โอชา อาศัยพรกฉุกเฉินแก้ปัญหาโควิด เลยเถิดไปจน ออกมาตรการตาม ออกข้อกำหนดตามมาตรการของพรกฉุกเฉิน ใครใช้ สื่อสารมวลชน สื่อความหมายทำให้พี่น้องหวาดกลัวมีความผิดทางอาญา เป็นการปิดกั้นเป็นการกระทำออก กฎหมาย ขัดต่อรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ซึ่งบัญญัติรองรับ ในการแสดงความคิดเห็นของสื่อมวลชนของพี่น้องประชาชน คณาจารย์ สอนนิติศาสตร์ 70 คนครับทุกๆมหาวิทยาลัยของประเทศไทยออกมาคัดค้าน ท่านอดีตอัยการสูงสุดท่านชัยเกษมนิติสิริก็ออกมาคัดค้าน ท่านนายกสมาคมทนายความแห่งประเทศไทย ก็ออกมาคัดค้าน ก็ผมเองก็เห็นว่ารัฐธรรมนูญเป็นกฎหมายใหญ่กว่า สถานการณ์ทุกวันนี้เป็นสถานการณ์ฉุกเฉินที่ยังไม่ร้ายแรง ถ้ายังไม่ร้ายแรง นายกรัฐมนตรีที่ดูแลพรกนี้จะออกมาตรการ ข้อกำหนดมาจำกัดสิทธิเสรีภาพของพี่น้องประชาชนดังกล่าวไม่ได้ อับจนในการแก้ปัญหาครับแสดงว่าการแก้ปัญหาของประยุทธ์มันจนตรอกแล้วครับไม่มีทางไปแล้ว เอา กฎหมายมาเอาตีนช้างมาเหยียบปากนกครับใช้กฎหมายปิดปากประชาชน แต่ว่าประชาชนเขากลัวไหมล่ะครับ วันนี้ครับ วันนี้ ที่ถนน วิภาวดีรังสิตคาม็อบ จากทั่วทุกสารทิศทั่วประเทศครับ จะเกิดขึ้น วันนี้คุณณัฐวุฒิใสเกื้อกลับสู่สนามครับ นัดพบกับพี่น้องประชาชน 11 นาฬิกาที่ราชประสงค์แล้วมุ่งหน้าไปรวมกับ คุณหนูหลิงนะครับคุณหนูหลิงบก.รายจุดที่ วิภาวดีรังสิตราษฎรปลดแอกก็ไป เพื่อแสดงพลังบีบแตรขับไล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ประยุทธ์จันทร์โอชาจะอยู่ในตำแหน่งเพียง1 นาทีก็สร้างความเสียหายให้เกิดขึ้น เพราะพี่น้องประชาชนล้มเสียหายตายเสียจากต่อหน้าต่อตา ผู้นำที่ขาดภาวะขาดวิสัยทัศน์ ขาดศรัทธาจากพี่น้องประชาชน พี่น้องประชาชนล้มเสียหายตายเสียจากเป็นร้อย ติดเชื้อหมื่นสองหมื่นคนครับ อยู่ในระดับต้นๆ ไม่สามารถแก้ไขปัญหาได้ จึงเป็นหน้าที่ของพี่น้องประชาชน ผมไม่ได้ เป็นคนนัดแนะนะครับ แต่เดี๋ยวนี้รู้กันทั้งโซเชียลว่าเราจะไปราชประสงค์ไปพบคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อ หรือจะไปที่วิภาวดีไปพบกับบก.รายจุด หรือไปกับราษฎรปลดแอกก็ตามสบายนะครับ เพื่อต้องการขับไล่ ประยุทธ์จันทร์โอชาออกจากตำแหน่ง ไล่ประยุทธ์เป็นหน้าที่ครับ ไล่ประยุทธ์เป็นหน้าที่ บริหารในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีหลวยถ้วย ไม่เคยเห็นนายกรัฐมนตรีคนใดบริหารประเทศที่ประชาชนด่า ด่ามากที่สุด ไม่มีประสิทธิภาพ ไม่มีวิสัยทัศน์ work from home จากค่ายทหาร ไม่โผล่หน้า ไม่ทำอะไรทั้งสิ้นครับ วัคซีนดีๆ ก็ไปขอบริจาค เขาบริจาคให้ วัคซีนที่ไม่มีประสิทธิภาพตามความเข้าใจของพี่น้องประชาชนกลับไปซื้อจากจีนครับ <laughs> วัคซีนดีไปขอทานบริจาค วัคซีนไม่ดีประสิทธิภาพไม่ดีกลับไปซื้อในแหล่งที่ประชาชนไม่อยากให้ไปซื้อครับ นี่คือการบริหารแบบหลอยถ้วย ประยุทธ์ จะต้องถูกขับไล่ วันนี้คาร์ม็อบครับ คาร์ม็อบทั่วประเทศจะยิ่งใหญ่ปริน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 ประยุทธ์ออกไปครับ เจอกันนะครับที่ถนนวิภาวดี รังสิตวันนี้ครับ สวัสดีครับ